สบายดีเนาะพ่อพกับบอไม้สายด่วนนี่เด้อที่ไปที่มาของบอไม้สายด่วนเนาะเตรียมน้ำทรงคนเจเ็บสู่ห้งหงมอแข็งสารวัตรเนาะแสกเมืองคนเจ็บสองคนเลยเนาะตอนนี้คันนี้เด้อบอไม้สายด่วนสีนนำใส่มาอนี่เป็นรถฮอร์เรนกุเซอร์เนาะโตโยต้าสายพันธุ์อเมริกาเนาะรถล,ลุยสายลุย เกาหลีเกาหล,ออกกาลีใส่เหลือเกาหลีเนาะยกสี่พอคนพอตอนนี้กำลังสี่งั้มเขาเจ็บมากมันเป็นโมลิตวะเฮ้ยไม อยากออกลงลงไปหัเออหอยนะนนีออกก่อนเักกระดุกเนาะ